สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 20 มิถุนายน 2566 ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ได้มีสสทยอยเดินทางไปรับเอกสารรับรองที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ ภายหลังจากที่มีการประกาศรับรองการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ จากนั้นสสใหม่นะคะ ก็ได้เดินทางไปรายงานตัวต่อสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร โดยนางลำพูตันติวณิชานนท์ สสอุบลนะคะ เขต 9 ค่ะ จากพรรคไทยสร้างไทยค่ะ ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ 19 ปี 5 สมัยนะคะ เดินทางมาเพื่อรอรับหนังสือรับรองเป็นคนแรกนะคะ โดยมาในเวลา 7:30 น.ค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะ สสพะเยาเขต 1 พรรคพลังประชารัฐ ได้เข้ารับหนังสือรับรองจากกกต.ในส่วนของตนเอง และก็รับมอบหนังสือแทนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเวลา 13 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะ ก็ได้เดินทางไปรายงานตัวที่สภาผู้แทนราษฎรนะคะท่ามกลางบรรยากาศสื่อมวลชนค่ะและข้าราชการที่รอรับอย่างคึกคักค่ะนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้สัมภาษณ์ถึงการหารือกับผู้แทนรัฐมนตรีและผู้แทนระดับสูงประเทศอาเซียนเพื่อหาทางออกปัญหาสถานการณ์ในเมียนมาเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยระบุว่าการหารือครั้งนี้เราทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศไทยแต่ทุกคนมองข้ามแล้วมองว่าต้องทำตามแผนของอาเซียนอย่างเดียวซึ่งประเทศไทยและประเทศสมาชิกต้องทำตามแนวทางอาเซียนอยู่แล้วและรีบหารือเพราะประเทศไทยมีชายแดนที่ติดกับเมียนมามากกว่า 2,000 กิโลเมตรส่วนการหารือครั้งนี้จะต้องส่งเรื่องไปให้รัฐบาลชุดใหม่ดำเนินการต่อหรือไม่นายดอนระบุว่าเรื่องนี้ทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศไทยอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประเทศและคนไทยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปดำเนินการส่วนใครที่เห็นและรับรู้เรื่องนี้ควรจะต้องรู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อส่วนการส่งมอบงานนั้นเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศจะดำเนินการตามปกติ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าหน่วยยามฝั่งของสหรัฐอเมริกาและแคนาดากำลังเร่งค้นหาเรือดำน้ำที่พาเที่ยวชมซากเรือไททานิกทางตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกภายหลังจากที่เรือดำน้ำดังกล่าวได้ขาดการติดต่อไปนานกว่า 24 ชั่วโมงโดยเจ้าหน้าที่ยามฝั่งของสหรัฐนายหนึ่งเปิดเผยว่าเรือดำน้ำของบริษัท Ocean Gate Expedition ซึ่งมีชื่อว่าไททันภายในมีอยู่ 5 คนซึ่งรวมถึงนายฮามิดฮาร์ดิงมหาเศรษฐีพันล้านชาวอังกฤษเริ่มดำน้ำตั้งแต่ช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ตามวันเวลาในสหรัฐเพื่อเที่ยวชมซากเรือไททานิกปรากฏว่าหลังเรือดำน้ำแล่นไปได้ไม่ถึง2ชั่วโมงก็ไม่สามารถติดต่อได้นับจนถึงวันนี้ได้ผ่านพ้นมานานกว่า 24 ชั่วโมงท่ามกลางความวิตกกังวลว่าคนในเรือดำน้ำจะขาดออกซิเจนส่งผลให้ทางการสหรัฐและแคนาดาระดมกำลังหน่วยยามฝั่งเร่งออกค้นหาก่อนที่ก๊าซออกซิเจนภายในเรือดำน้ำจะหมดไป